ถ้าพูดถึงปลาส้มนะครับ ก็เป็นเมนูที่ใครหลายๆ คนโปรดปรานเลยนะครับ เป็นเมนูที่อร่อยและยังถนอมอาหารได้นานด้วยนะครับ ส่วนปลาที่เราใช้ส่วนมากจะเป็นที่ปลาก้างเยอะๆ ครับ พวกปลาตะเพียน ยี่สก นวลจันทร์ รวมไปถึงปลาสวายนะครับ แต่คลิปนี้เราจะเอาปลาจีนนะครับมาทำ ส่วนมากเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ก่อนอื่นเราได้ปลาแล้ว เราก็บั้งบั้งบั้งทีๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนท้องนะครับ เมือกๆ ของเขาเราจะเอาออกหมดนะครับ พวกไปถึงเลือด พวกพังผืดนะครับ จากนั้นเราก็เอาเกลือนะครับ เยอะๆ เลย มานวดนะครับ ที่ตัวปลา คลุกเคล้าเข้ากันที่ตัวปลานะครับ นวดจนตัวปลาเนื้อแตกนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ครับ ทำชิ้นต่อชิ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาปลาที่หมักเกลือเสร็จแล้วนะครับ ไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เพื่อเป็นการถนอมไม่ให้ปลาเน่านะครับ แช่ไว้ 1 คืนนะครับ หลังจากพรุ่งนี้มานะครับ เราก็จะเอาปลาที่เราแช่แล้วมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างให้ความเค็มมันออกหมดนะครับ ล้างไปสักสองสามน้ำนะครับ จนกว่าความเค็มมันจะหมด หลังจากนั้นเราก็พักปลาไว้ให้แห้งนะครับ แล้วก็เตรียมกระเทียมนะครับ ผมจะใช้กระเทียม 1 ขีดต่อปลา 1 กิโลกรัมนะครับ นี่ดูลีลาการควงสากนะครับ ตำไปเรื่อยๆ นะครับ จนละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ ผมใช้ 1 ช้อนต่อปลา 1 กิโลนะครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ ส่วนนี้จะเป็นน้ำตาลนะครับ ใส่สักเล็กน้อยนะครับ ใส่ช้อนเดียวนะครับ ต่อปลา 3 กิโล หลังจากนั้นเราจะเอาข้าวเหนียวนะครับ โดยการเอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็ขยำขยำล้างน้ำนะครับ ล้างสักสามน้ำจนกว่ายางข้าวจะหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมทั้งกระเทียมแล้วก็ข้าวนะครับ ลงไปคลุกเคล้าเข้ากันที่ตัวปลานะครับ เราจะนวด จะขยำทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เพื่อให้ไอ้พวกกระเทียมพวกข้าวกับเครื่องปรุงของเรานะซึมเข้าไปในตัวปลานะครับ นวดนวดไปเรื่อยๆ นะครับ นวดชิ้นต่อชิ้นเหมือนกันนะครับ นวดจนกว่าเราจะพอใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็บรรจุใส่ถุงนะครับ ส่วนผมจะใส่เป็นถุงแพ็คนะครับ เพราะว่าส่งกลับบ้านด้วยนะครับ 3 วันก็กินได้แล้วครับ สำหรับปลาส้ม เมื่อเราบรรจุใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะครับ เราจะหมักปลาไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ เพื่อสตาร์ฟความเปรี้ยวของเขานะครับ หลังจากนั้น 7 วันนะครับ ก้างปลาเขาก็จะเริ่มนิ่มนะครับ ยิ่งเอาไว้นานยิ่งก้างหายไปเลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ